สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพูดคุยกันกับผมแล้วก็ mr.oe อีกรอบนึงวันนี้ครับพี่โอครับผมมีประเด็นที่คิดว่าน่าสนใจและน่าจะมีรายละเอียดที่พูดคุยอยากมาปรึกษา
ครับสวัสดีครับ อืม
ว่าถ้ากรณีคนที่อยากจะซื้อบ้านแบบกู้ร่วม
อืม อืม
มีข้อที่มันจะต้องพิจารณาหรือว่าข้อที่ต้องคิดถึงอ่ะมีกี่เรื่องอะไรยังไงบ้างต้องปรึกษาพี่โอ
เออเออเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเลย
อืม
เพราะว่ามีคนรู้จักหลายคนก็ชอบมาปรึกษาแบบเนี้ยอยากซื้อบ้านอยากได้บ้าน
อืม ซื้อบ้านร่วมกับ
แต่แต่มันเกินกำลังเว้ย
อ่า
เกินกำลังไม่รู้จะทำยังไงกู้ร่วมแม่ง
อืม อ่า
เออกู้ร่วมมันดูง่ายดีนะแต่แม่งก็ดูมักง่ายด้วย
ครับ อ่า
นึกออกไหมมันเป็นบ้านของเราอ่ะแต่เราไปลากคนอื่นมากู้ร่วม
โอ้ อ่า
เพื่อที่เราจะได้ ให้ธนาคารเขาปล่อยเงินกู้ให้เรา
เออ
อืม อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่ากู้ร่วมคืออะไร
ครับ
แล้วมันแตกต่างกันจากการกู้แล้วมีคนค้ำประกันยังไง
อืม
เอางี้ง่ายๆเวลาเราไปกู้เงินธนาคารธนาคารเขาจะดูว่าเรามีความสามารถ
ในการ
ในการใช้หนี้ไหม
ครับ
ซึ่งสมมุติว่าเรามี เงินเดือน สามหมื่น
อืม
ธนาคารส่วนใหญ่จะปล่อยกู้ให้เราไม่เกินล้านห้าอันนี้คือปราณีแล้วนะแต่ความเป็นจริงอ่ะเขาควรจะปล่อยเราไม่เกินล้านสองด้วยซ้ำ
อ่า อ่า ครับ
เพื่อให้เราอ่ะ
มีแกลบในการใช้ชีวิตอ่าครับ
มีแกลบในการหายใจเออ เออซึ่งเงินกู้ที่เขาปล่อยให้เราล้านสองเนี้ยมันไม่พอซื้อบ้านเว้ยมันซื้อได้แต่คอนโดราคาแบบประหยัดประหยัดมากๆเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
ดังนั้นสมมุติว่าเราเกิดอยากจะได้บ้านที่มันราคาแพงกว่านั้นเช่นอยากได้ทาวน์โฮม
ครับ
ราคาสองล้านห้า
อืม
เงินเดือนสามหมื่นไม่มีทางกู้ผ่าน
อืม
เราก็ไปลากคนอื่นมา
อ่ะมีสมมุติมีแฟน
กู้ร่วม อืม
อ่า
สมมุติว่ามีแฟนนะ มีแฟนเราเงินเดือนสามหมื่น
อืม แฟนเงินเดือนเท่ากันอ่ะ
แฟนเงินเดือนสามหมื่นก็จะกลายเป็นหกหมื่น
อืม
การกู้ร่วมธนาคารจะประเมินคนสองคนเหมือนเป็นคนเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เงินเงินรายได้ของสองคนเอามารวมกัน
ครับ
มันก็จะเป็นหกหมื่น
อ่า
พอหกหมื่นแทนที่จะกู้ได้แบบล้านห้ามันจะกู้ได้สามล้าน
ก็เป็น สามล้านเบิ้ลเข้าไปอ่า
เออเบิ้ลเข้ามา
ครับ
ก็ก็พอซื้อทาวน์โฮมได้
ครับ
หรือพอซื้อคอนโดมิเนียมแบบ two bedroom ได้อ่ะอย่างนี้ก็อยู่ได้สบายขึ้น
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความอันตรายอย่างหนึ่ง
ยังไงฮะ
ที่แอบแฝงอยู่ในนั้นที่อยากจะเตือนทุกคนในเรื่องกู้ร่วม
ครับ อืม
ที่หนึ่งแทนที่จะเป็นภาระของคนหนึ่งคนกลายเป็นภาระของคนสองคน
ครับ
เราต้องร่วมกันไปตลอดอายุไข ของสัญญากู้
สัญญาอืม
หมายความว่าถ้ากู้ยี่สิบห้าปีมึงสองคนเนี่ยต้องผูกติดกันไปยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีเออเออ
เออในการรับภาระหนี้ก้อนนี้
เออ
อ่ามันเป็นไปได้ไหมโอเคนี่ต้องมานั่งคิดดู
อ่า
อันที่สอง ความวุ่นวายทางกรรมสิทธิ์
อืม อืม
เราสองคนมาช่วยกันผ่อนคอนโดอันนึงหรือบ้านอันนึงอันนี้
อืม
เราเป็นคนใจดีอ่ะเรายกให้อันนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของนายคนเดียว
อืม
มันเป็นไปได้ไหมส่วนใหญ่จะไม่
อืม อาจจะได้ตอนแรก
<laughs> ยอมยอม
อาจจะได้ตอนแรกเธอเอาไปเลยเออ
ฉันยอมเธอแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะผูกเป็นชื่อแบบสองคน
ครับ
อ่าสองคนอยู่สลักหลังอยู่ในกรรมสิทธิ์นั่นแหละ
อืม ครับ
ดังนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนมือจำเป็นต้องขายนู่นนี่นั่นคุณต้องยอมด้วยนะ เอาผูกกันไว้ อย่างเงี้ยเออ่
อา
ซึ่งถ้าเกิดเขาไม่ยอมเราก็จะขายยากละไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความวุ่นวายนิดนึง
อืมอืมอืม ครับไม่นิดนะผมว่าในระยะยาวถ้าสมมติมัน
<laughs> เออใช่
ยี่สิบห้าสามสิบปีความสัมพันธ์มันไม่ได้
อืม ถูกต้องอันนี้สำคัญดังนั้นเนี่ยธนาคารเขาคิดเรื่องนี้เขาก็เลยบังคับว่า
ง่ายนะอันนี้อันนี้อืมอืม อืม
คนที่กู้ร่วมกันเนี่ยต้องมีสายเลือดเดียวกัน
อ๋อ
เช่นพ่อแม่กู้ร่วมกับเรา
อืม ครับ
อ่าอันนี้มันแตกต่างจากค้ำประกันนะ
ครับ
กู้ร่วมคือต้องมาร่วมรับภาระ
มากู้ด้วยเลยอืม
แต่ค้ำประกันนี่คือเราจะซื้อบ้านแล้วให้พ่อมาค้ำประกันเงินเราถึงรายได้เราถึงแต่เขาไม่ปล่อยกู้ให้เราเนื่องจากอะไรก็ไม่รู้แหละเขาต้องการให้มีคนมาค้ำ
อืม อ่าก็มีคนค้ำอืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่พอจ่าย
อืม
รีดจากเราจนไม่ได้จริงๆเขาถึงจะไปรีดจากพ่อเราอันนั้นเรียกว่าค้ำประกันแตกต่างจากกู้ร่วม
ก็ไป ครับ ครับ ครับ
ธนาคารเนี่ยเขาก็พิจารณาจากข้อนี้พี่น้องได้สายเลือดเดียวกัน
ครับ
ผัวเมียจดทะเบียน
อืม
ได้เพราะถือเป็นคนเดียวกันละ
ครับ
แต่แฟนกันเนี่ย ได้ไหม
อืม
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
คนรู้จักกันไม่ได้นะเมืองไทยไม่ดีอยู่ข้อหนึ่งไม่ดีมากๆคือเรื่องของการสมรสเท่าเทียม
อืม อืม
ก็คือเป็นเพศเดียวกัน แอล จี บี ที
ครับ
พอสมรสเท่าเทียมอ่ะเราสามารถใช้ตรงนี้มากู้ร่วมได้ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น
กู้ร่วมได้อ๋อ
ประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่โคตรล้ำในเรื่องเรื่องนี้ซึ่ง
เขาเปิดโอกาสนะอืม
ใช่เพราะว่าคุณจะไปจำกัดเขาทำไมอ่ะรสนิยมเขาแบบไหนมันเรื่องของเขา
อืม อืม
แต่ว่าเขาควรจะมีสิทธิ์มีฐานะเหมือนกับผู้หญิงผู้ชายที่เป็นคู่รักกันสิ
เออเออ
อ่านี่พี่เห็นด้วยมากๆชอบ
ครับครับ
แต่ทำธนาคารเขาไม่ได้บังคับว่าคุณต้องจดทะเบียนสมรสสามีภรรยา
อืม อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ไม่จดกันเยอะ
เอาไม่จดก็กู้ร่วมได้
กู้ร่วมได้แต่คุณต้องมี
โอ้
รูปถ่ายวันแต่งงาน <laughs> อะไรพวกเนี้ยคือมีหลักฐานมายืนยันว่าคุณแม่งใช้ชีวิต
มีความสัมพันธ์มีเอ่อ
ไม่ต้องไปทำอะไรให้เขาดูนะ แบบก็
<laughs> หมายถึงมีความผูกพันมีความเอ่อเพื่อยืนยัน
มีความผูกพันเอาเป็นสามีภรรยาการพิสูจน์ต้องพิสูจน์ตรงนั้น
พิสูจน์ครับ
ถึงจะมากู้ร่วมได้แต่อย่างที่ยูเมื่อกี้ยูบอกความสัมพันธ์คนเราอ่ะมันไม่แน่นอน
อืม อืม
ไอ้เหี้ยกูไม่ยุ่งกับมึงแล้วเว้ย
อืม
เอาละบ้านที่เรากู้ร่วมผ่อนด้วยกันเรื่องของมึงอ่าเราต้องรับภาระคนเดียว
อืม อืม
ทีนี้กลับมาดูจุดเริ่มต้น ทำไมเราถึงกู้ร่วมก็เพราะว่าเราไม่มีปัญญาผ่อนคนเดียว
อืม อืม
เราก็เลยไปลากพี่ชายเราน้องชายเรามากู้ร่วม
อืม
แล้วพอมันทะเลาะกับเรามันไม่มายุ่งกับการผ่อนจ่ายแล้วแล้วเราจะมีปัญญาผ่อนเหรอ
อืม อ๋อ อ๋อ
ก็ตอนแรกมันผ่อนกันคนละครึ่ง
แล้วถ้าเราผ่อนถ้าเราดื้อจนไหวก็ผ่อนให้มันอีกที่เราตีอีก
แล้ว
อืม
ขายมันก็ไม่ขายนึกออกไหมคือเนี่ยมันเป็นปัญหาที่โคตรจะมีปัญหาเลยอ่ะ
อืมอืม โอ
แต่มันเป็นความง่ายอ่ะธนาคารบอกกูไม่สนใจหรอกมึงจะตีกันไหมไม่ตีกันไหมกูอยากปล่อยเงินกู้
้ อ่า
แล้วมึงสองคนเอามาเป็นลูกหนี้กูแล้วครับแล้วธนาคารแม่งโคตรง่าย
อืม อืม
หมายความว่าไงหมายความว่ากูนอกจากกูจะยึดห้องมึงมึงจะเป็นกรรมสิทธิ์ของสองคนหรือยี่สิบคนกูไม่สนใจเพราะกูยึดได้ก็มันอยู่กับกู
อืม อ่า
ก็ครับ เมื่อยังไม่โอนอ่ะเราต้องผ่อนธนาคารอยู่มันเป็นสมบัติของธนาคารอ่ะธนาคารก็ยึด
เออ เออ เออ
แล้วเสร็จแล้วยังไง เอาไปขายทอดตลาดแล้วชำระหนี้ไม่พอมาไล่ฟ้องคุณคุณ
เออ ก็โดนอีก
โดนเต็มๆแล้วเพราะเป็นลูกหนี้เต็มๆไม่ใช่ผู้ค้ำประกันด้วย
ทั้งคู่ ทั้งคู่
มันง่ายสำหรับธนาคาร
คือในทางแบงก์อะเขาก็มองว่าการกู้ร่วมคือหนึ่งคนแต่มนุษย์สองคนจะเป็นหนึ่งคนนี่โคตรยาก
เออเขาไม่สนใจ โคตรยาก
โอ้
อ่ะแฟนเราตอนแรกก็ดีๆต่อมาแม่งตกงานแล้วแม่งก็ไปทำเหี้ยอะไรเลย
โอ้
เกาะเรากินไปเรื่อยๆ
อ่า
เราอยากจะดีดทิ้งก็ไม่ได้
อืม
แล้วเราคืออะไรเมื่อก่อนมันเคยมาช่วยเราผ่อน
เออ
ตอนนี้มันไม่ช่วยเราผ่อน
เออ
แถมยังนอนอยู่ในบ้าน
เออเป็นภาระอีกเออเออ
ที่เราอยากจะ ดีดมันออกอีกมันยากไหมมันมันยากมากนะ
ต้องคิดกันดีๆต้องคิดกันดีๆเรื่องเรื่องการแบบมีระยะยาวของความสัมพันธ์กับการมีภาระหนักๆเนี่ย
อืมคิดกันดีๆใช่
ต้องคิดให้ถี่ถ้วน
คือเป็นสิ่งที่เอาจริงการกู้ร่วมเป็นสิ่งที่ผมไม่แนะนำเลย
อืม
การค้ำประกันยังพอได้ถ้าพ่อแม่ค้ำประกันให้ลูก
ครับ
เพราะบางคนจริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินไม่ไม่สามารถที่จะผ่อนได้นะแต่จริงๆคือเขาเขาผ่อนได้เขามีความสามารถแต่ธนาคารแม่งไม่รู้เป็นไร
อ่ะก็บางบางทีมันก็มีหลักเกณฑ์บางอ้ย่างอืมอืม
ต องการให้มีผู้ค้ำประกันเออโอเคอันนั้นก็จบไป
อืม
แต่การกู้ร่วมเนี่ยเห็นชัดตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณไม่มีปัญญาผ่อนคนเดียวคุณเลยไปลากคนอื่นมากู้ร่วมเพื่อที่จะหวังให้เอาเงินรายได้สองคนมารวมกันให้ธนาคารเขาประเมิน
อืมอืม อืม โอเคอันนั้นเป็นมุมหนึ่งของพี่โอแต่ถ้ามันมีมุมที่บอกไม่ใช่ไม่ได้ลากมาเราสองคนตัดสินใจร่วมกัน
อืม วันนี้ วันนี้มึงอะตัดสินใจร่วมกัน แต่วันหน้าไม่รู้ละ
เสียงตีกันที่ผายเลยใช่ไหมพี่ <laughs> เสียงตีกันอ่ะเออ
มันก็เหมือนกับ เหมือนเอามันไม่ยากมันไม่ได้ยากมันเข้าใจง่าย
เออ
ทำไมคุณถึงเป็นแฟนกับคนนี้คนนี้ในวันนี้แต่ในอีกห้าปีข้างหน้าทำไมคุณเลิกกัน
อืม อืมไม่ไม่ได้บอกว่าแบบผู้คนจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดแต่มันอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้
กลับไปที่จุดเริ่มต้น
ครับ
อะไรที่ทำให้คุณต้องกู้ร่วม
อืม
คุณไม่มีปัญญาซื้อคนเดียว
โอเค
มันชัดเจนตั้งแต่ตรงนั้นแล้วเมื่อคุณไม่มีปัญญาซื้อคนเดียวแล้วคุณจะดิ้นรนไปซื้อเอาสองคนมารวมกันเพื่อซื้อของชิ้นเดียวทำไม
อืม เช่าอยู่ด้วยกันก่อนไหม
ถูกต้อง
อ่าระยะสั้น
ถูกต้อง
ทดลองดูก่อนเอาให้พร้อมอ่า
อืม ถูกต้องเลย
โอ้
ทีนี้เอาแบบนี้เราไม่ให้กู้ร่วมเราทำไงง่ายมากฉันมีกำลังซื้อบ้านเท่าไหร่ให้ซื้อเท่านั้น
โอ้ อ่า
อย่าไปคิดเกินตัวอย่าไปหวังว่าเอ้ยจริงๆเงินเดือนฉันซื้อบ้านได้ราคาสามล้านแต่ถ้ารวมกันฉันซื้อบ้านได้ใหญ่กว่าเป็นหกล้านอย่าไปคิดมันคือความเพ้อเจ้อ
อืม อ่า
ให้คิดแค่ว่าตัวเองตัวเราเองที่เรารับผิดชอบได้เราผ่อนได้
เออ
มันเท่าไหร่มันถึงจะสบายใจ
ดีกว่า
ทีนี้สมมุติว่าแฟนเราเกิดเสลออยากจะมากู้ร่วมไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร
อืม อืม อืม
ไม่เอาฉันอยากช่วยผ่อนในกู้ร่วมก็ซื้อในราคาที่เราผ่อนได้คนเดียวอยู่ดี
เออ
แทนที่จะซื้อบ้านราคาหกล้านซื้อสามล้านเหมือนเดิม
เออ
ที่เราผ่อนได้
เออ
เสร็จแล้วเธออยากจะกู้ร่วมอยากจะมาช่วยแชร์โอเคไม่เป็นไรมาเลย
อ่าไอเดียนี้ดีนะไอเดียนี้ดีนะ
พอถึง พอถึงจุดจุดหนึ่ง ที่เลิกกันหรือเรามีปัญหาหรือเขาตกงานหรืออะไรเรายังสามารถ
อืม
carry on ต่อไปได้โดยการจ่ายเงินเราเอง
ตรงนี้ได้ อ่า
มันมีนะมันมีที่คนอยากจะมากู้ร่วมซึ่งมันก็อาจจะดีถ้าคิดอีกแง่มุมหนึ่งเช่น
ครับ
สองคนต่างคนต่างเช่าอยู่คนละหลัง
อืม
จะเช่าอยู่ทำไม
อ่า
มากู้ร่วมแล้วก็ยอมอยู่บ้านหลังเล็กๆอันนึงก่อน
อ่า
ด้วยกันไปก่อน
ครับ
แต่การกู้ร่วมโดยที่ทั้งสองคนสามารถรับภาระบ้านหลังนั้นได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงอีกฝ่าย
safe กว่าปลอดภัยกว่า
สองคนรวมกันควรจะซื้อบ้านราคาหกล้านได้ไม่ซื้อบ้านราคาสามล้าน เมื่อคนหนึ่งคนใดบาดเจ็บหรือเมื่อคนหนึ่งคนใดตกงาน
อืม อืม
อีกคนหนึ่งสามารถเป็นเรี่ยวแรงในการผ่อนได้โดยที่ไม่เดือดร้อนอันที่หนึ่งอันที่สองเมื่อสองคนมารวมกันแล้วไม่มีใครเดือดร้อนไม่มีใครตกงานต่างคนต่างแชร์กันคนละครึ่งแทนที่จะผ่อนจ่ายแบบเต็มที่เลยก็กลายเป็นผ่อนจ่ายแค่นิดเดียว
cover ได้ อ่าอ่า อืม อืม อ่า
เงินที่เหลือของทั้งคู่สามารถเอาไปต่อยอดไปลงทุนไปทำอย่างอื่นไปออมไปทำอะไรได้
ไปต่อยอด
อันนี้เป็นข้อดีของการกู้ร่วมที่ควรจะทำ
อ่าหมายความว่าเราควรจะมองการกู้ร่วมเป็นการลดภาระ มากกว่าจะไปสร้างภาระ
ถูกต้อง
ลดภาระควบคุมอยู่
ถูกต้อง
ช่วยกันให้อยู่ง่ายขึ้นอ่า
ใช่ กู้ร่วมเป็นเครื่องมือที่ดี ที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้าน
อืม
แต่เป็นเครื่องมือที่เหี้ย
ในการเขย่ง
ในการที่จะเขย่งตัวเองไปทำอะไรเกินตัวคิดง่ายๆคืออย่าทำเกินตัวรับรองไม่เจ็บตัว
อืม อ่า
อ่ามันก็จะมีทุกอย่างเครื่องมือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียของมัน
ครับ
อืมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการกู้ร่วมที่อยากให้ทุกคนคิดเยอะๆก่อนที่จะกู้ร่วมครับ
แล้วถ้ามีคนมาถามพี่โอ๋อะพี่โอ๋จะบอกว่า
เรื่องของมึง
เอาเหตุผลมากองแล้วก็ลองตัดสินใจกันเองครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องที่น่าพิจารณา
เออตัดสินใจเอาเองครับ ครับ
อ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับพี่โอ๋ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ